คุณคงรู้จัก Loki แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Loki วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 เรื่องราวของ Loki กันครับ อันดับที่ 10 Loki ในตำนานเทพนอร์สเริ่มจากเป็นเทพเจ้าแห่งไฟที่มีทั้งคุณและโทษ Loki มาจากคำว่า น็อกหรือ Tangle ที่แปลว่าปมหรือความยุ่งเหยิง Loki เป็นเทพเจ้ารูปงามมีสติปัญญา แต่ชอบกลั่นแกล้งผู้อื่น และมักสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ โดย Loki โอดินสัน เป็นตัวละครหนึ่งในจักรวาลมาเวลที่รับบทโดยทอมเฮดดิสันในแฟรนไชส์ Marvel Cinematic Universe โดยปรากฏครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน Marvel Comics ที่สร้างโดยนักเขียนสแตนลี แลนลี่ ลีเบอร์ และแจ็คเคอร์บี้ โดยปรากฏครั้งแรกในวีนัสฉบับที่ 6 ในเดือนสิงหาคมปี 1949 ซึ่งรู้จักกันในนาม God of Mischief และเป็น supervillain หรือ anti-hero มาก่อน โดยเขาเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในเมืองแอสการ์ด และเป็นเทพที่มีความผูกพันกับชาวโลกมาอย่างช้านาน Loki จึงถูกจัดให้เป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง อันดับที่ 9 Loki เป็นผู้ทำให้เกิดทีม Avengers แฟนๆ มาเวลคงจะรู้จักกันดีว่าเหตุผลที่ต้องก่อตั้งทีม Avengers ขึ้นมานั้น เป็นเพราะ Loki นั้นได้นำความเดือดร้อนและความเลวร้ายมายังโลก โดยเหล่าฮีโร่จึงต้องมารวมตัวกัน และตั้งทีมขึ้นมาเพื่อกำจัด Loki นั่นเอง และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของ Avengers ที่เราได้รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 8 Loki เป็นตัวละครที่ทำให้เกิดแร็กนาร็อก ในตำนานเทพปกรณัมของนอร์ส สิ่งที่เทพทุกองค์หวาดกลัวมากที่สุดคือแร็กนาร็อกหรือสงครามล้างโลก และผู้ที่เป็นต้นตอของสงครามในครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือ Loki นี่เอง โดย Loki นั้นมีปัญหากับเทพเกือบทุกองค์ทั่วแอสการ์ดด้วยพฤติกรรมที่เลวร้ายและย่ำแย่ของเขาทำให้ Loki เหมือนโดนบอยคอตจากเหล่าเทพ ด้วยเหตุผลนี้เองที่ทำให้ Loki หาทางทำให้เกิดแร็กนาร็อกเพื่อล้างเผ่าพันธุ์ทวยเทพเพื่อเป็นการแก้แค้น และหลังจากเหตุการณ์นี้ทุกคนได้ให้คำนิยามว่าเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแอสการ์ดและเหล่าทวยเทพจำนวนมากต้องสิ้นชีพรวมถึง Loki และทอร์ด้วย อันดับที่ 7 อายุของ Loki แม้ว่า Loki จะปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนมาเวลเมื่อปี 1962 แต่อายุของ Loki นั้นยาวนานมากกว่านั้น ซึ่ง Loki เป็นเทพองค์หนึ่งในตำนานเทพปกรณัมนอร์ส Loki จึงนับว่าเป็นเทพที่เกิดขึ้นมานานหลายพันปีแล้ว อันดับที่ 6 Loki เป็นสเปกตรัมหรือไม่จำกัดเฉดทางเพศ ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิดหรอก เพราะตามตำนานนอร์สนั้น Loki ได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าที่ไร้เพศ สามารถคบได้ทั้งชายและหญิง โดยเฉพาะเทพชายหน้าตาดี แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมาเวลเลือกตัวละครนี้มา ทีมผู้สร้างจึงต้องตัดสินใจว่าจะให้ Loki เป็นเพศชาย ไม่ใช่เป็นไบเซ็กชวลอย่างที่อยู่ในหนังสือ Loki ในภาพยนตร์นั้นจึงมีบุคลิกและลักษณะเหมือนเพศชาย แต่บางครั้ง Loki ก็แสดงความอ่อนโยนเหมือนเพศหญิง อันดับที่ 5 Loki เป็นบุตรบุญธรรมของโอดิน เรื่องราวเกี่ยวกับต้นกำเนิดของ Loki นั้นมีอยู่มากมายหลากหลายแบบ แต่ที่ปรากฏในภาพยนตร์คือ เขาเป็นลูกของยักษ์น้ำแข็งที่เทพโอดินและเทวีเฟย่ารับมาอุปการะ จึงได้กลายเป็นพี่น้องกับทอ แต่ Loki กับทอยังมีพี่สาวอีกคน นั่นคือเฮล่า ซึ่งในตำนานได้เล่าว่านางได้เคยช่วยเหลือ Loki ไว้ด้วย อันดับที่ 4 Loki ทำลายตัวเอง ครั้งหนึ่ง Loki ได้วางแผนที่จะล้มล้างทอและกำจัดทอ ซึ่งเป็นพี่ชายของตนเองโดยหวังว่าเขาจะได้เป็นราชา แต่เมื่อเขาได้ครองบัลลังก์จริงๆ Loki กลับรู้สึกเบื่อหน่าย และไม่พอใจกับตำแหน่งสักเท่าไหร่นัก จนสุดท้ายเขาจึงย้อนเวลากลับไปในตอนเด็ก และทำลายตัวเองทิ้งเสีย อันดับที่ 3 Loki เป็นผู้เก่งกาจในด้านการใช้กลลวง Loki ไม่ใช่ตัวละครที่มีพละกำลังในการต่อสู้เหมือนเทพองค์อื่นๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาต่อสู้และเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งคือ ทักษะการใช้เวทมนต์และเล่ห์เหลี่ยมของเขาในการพูดจาหวานล้อมต่างๆนานา ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เท่านั้น แต่มันยังสามารถสร้างปัญหาและความปั่นป่วนให้กับเหล่าเทพต่างๆ รวมถึงอาณาจักรของเขาด้วย อันดับที่ 2 พลังและความสามารถของ Loki จากที่กล่าวไปแล้วในเบื้องต้น Loki นั้นมีเชื้อสายของเผ่าพันธุ์ยักษ์ จึงทำให้เขามีสภาพร่างกายที่ทนทานต่อการบาดเจ็บได้มากกว่าเทพและเผ่าพันธุ์อื่นๆ มีอายุขัยที่ยืนยาวและไม่เจ็บป่วย โดย Loki นั้นมีพลังที่โดดเด่นคือการสร้างภาพลวงตา แปลงร่างเป็นสัตว์ หรือปลอมตัวเป็นบุคคลอื่นๆ นอกจากนี้เขายังเชี่ยวชาญในการใช้ดาบ แส้ หอก สามง่าม และก้อนหินของนอส เพื่อเพิ่มพลังเวทมนต์ให้กับเขา มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด อันดับที่ 1 ครอบครัวของ Loki ในตำนานนอสเล่าว่า Loki มีภรรยานามว่าอังกรูโบดา ซึ่งเป็นยักษ์เช่นกัน และมีบุตรด้วยกัน 3 คนได้แก่ 1. บุตรชายคนโตหมาป่าเฟนเลีย ที่สามารถกลืนโลกได้ทั้งใบด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว นอกจากนี้เฟนเลีย ยังเป็นคนที่ฆ่าโอดินอีกด้วย 2. บุตรชายคนรอง หรืองูยักษ์จอมมูกัน ที่มีความยาวของลำตัวที่สามารถพันรอบโลกได้ และยังมีเลือดที่เป็นพิษร้ายแรงอีกด้วย โดยตามตำนานเล่าว่าทอได้เป็นคนสังหารจอมูกันได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ทอก็ตายเพราะพิษของจอมูกันเช่นกัน 3. บุตรสาวคนสุดท้องคือ เฮล่าหรือเฮล เป็นผู้ดูแลโลกแห่งความตายที่เรียกว่านรก หรือเฮลไฮม์ซึ่งเธอเป็นผู้ที่อยู่เหนือความตายทั้งปวง และเชื่อกันว่าเฮลมีรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัว ครึ่งหนึ่งจะเป็นร่างมนุษย์ อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นร่างของซากศพที่เน่าเฟะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับ
เรื่องราวของ Loki
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ